พี่เนย กินหวานเยอะมันไม่ดีนะ เดี๋ยวเป็นเบาหวานนะรู้ยังเป็นแบบหรอเฮ้ย ใส่น้ำปลาเยอะระวังเป็นโรคไตนะ กินเค็มเยอะอะเป็นโรคนะ พี่โย กินน้ำอัดลมมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
นานๆทีกินไม่เป็นไรหรอกมั้ง กูทำงานเครียดก็ต้องการคาเฟอีนบ้าง
กินหวานแล้วมันมีหลายโรคเลยนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ข่าวดีคือความดันคุณเป็นปกติและตรวจไม่พบเบาหวาน เอ่อ แต่ทำใจดีๆไว้นะคะ ข่าวร้ายคือคุณเป็นมะเร็งค่ะ
เอ้า ทั้งๆที่หนูดูแลสุขภาพตัวเองมาดีโดยตลอด หนูป่วยเป็นมะเร็งได้ไงคะคุณหมอ
มะเร็งไม่ได้เกิดจากการกินดื่มอย่างเดียวค่ะ การที่คุณใช้ชีวิตเครียดเกินไป สมองไม่หลั่งสารความสุข เมื่อสุขภาพจิตแย่ลงภูมิคุ้มกันก็จะตก ทำให้มะเร็งลุกลามค่ะ นอกจากนี้ยังเสี่ยงเป็นไมเกรน และโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี ทุกอย่างมีทั้งคุณและโทษ เพียงแต่ต้องรู้จักใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ดังนั้นทางสายกลางดีที่สุดค่ะ